ให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลายเธอ
หาละวนกันเลย
เดี๋ยวเธอจะมาจับผิดรู้ว่ารายที่สารูปอะไรใช้ชื่อว่าอะไร
จะจับได้เล่นเอาหนึ่ง
อ่ะเล่าซ้ำ นอนอยู่ตอนบ่ายสอง
ยอดครับผม
นี่ก็อ้าวที่สาเป็นอะไรวะ
ส่วนสเก็ตข่าวต่อมา
พี่นิว
กล้ากล้ากลัวกลัว
หนูมากองวันนี้ทำไมพี่ไม่มา
ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
แล้วก็มาน้อยใจบอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปอีกจ้าเดี๋ยวไปอีกจ้าคุณแม่
เขตใน ตอนงานบุญ
เราดูเภตรานฤมิตน่ารักมากเลยครับตอนนี้เป็นสเก็ตข่าวอยู่นะช่องเจ็ด
จากขบวนนางรำที่สวยงามแล้วก็ต้อง
เตรียมตัวรอแม่อ่อนก่อนนะนิวได้ครับเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนจนละครจะมาเลย
ผีค่ะ ผีเนี่ย
นิวชอบละครเรื่องไหนของมิกนิวชอบทะเลไฟครับ
เป็นเด็กๆจะเป็นอย่างไร
นิวชอบทะเลไฟ
ค่ะ
นิวชอบเพลงประกอบละครด้วยนิวชอบความเฮ้ยถ้านิวจำไม่ผิดอะทะเลไฟอะคือแบบ คือละครเรื่องแรกๆเลยที่มิกรับบทเป็นพระเอกโหดๆปะ ชอบเลยนิวชอบเคมีเซฟกับ
น้องบอกว่าสะดวกที่จะอยู่
พี่มิก นะฮะดูเข้ากัน
ห่างกันแบบนี้ดีแล้ว
เธอไม่ควรเข้ามาในชีวิตใช่ปะ
หมา ทาสแมว
เพลงนี้ปะเพลงนี้ปะทะเลไฟ
ไปกันที่เขตคลองเตยค่ะ ไปที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานรวมพลคนรักสัตว์เลี้ยงค่ะบอกเลย
ทะเลไฟอยู่ไหนวะ ทะเลไฟ ทะเลไฟเพลง
งานนี้บรรดาคนรักน้องหมาน้องแมวมากัน
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวไลฟ์นี่ก่อน
คนจัดเต็มสุดๆค่ะเรียกว่า
เออใช่ถูกต้อง
คนน่ารักทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะแถมน้องๆแต่ละตัวมาพร้อมกับ
หกปีที่แล้ว เธอไม่ควรเข้ามาในชีวิต
ตัวค่ะไหนขอดูหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะพี่นิวอันนี้ firm แล้ว เตรียมเทช่วยคุณจันแล้วเออวันนี้เธอจะต้อง
นี้ค่ะ
สงสารอนิสานุกาฮานะ ต้องสงสารอนิสานุกาฮาบอกเลยวันนี้ชีเล่นถึงจริงแล้วพี่พลเล่นดีมาก เดี๋ยวนี้เซฟไปไหนพี่ปัทมาครับเซฟมีธุรกิจส่วนตัวครับอ่าเป็นเทรนเนอร์นะฮะแล้วก็ได้ข่าวว่าเลิกอ่าล่าสุดเนี่ยจะเปิดฟิตเนสแล้ว ล่าสุดเพิ่งคุยกับหลุยไปเองนะครับเพราะว่าหลุยเนี่ยเหมือนเขาอยู่ เหมือนเขาอยู่คอนโดหรือบ้านเขาอยู่ซอยเดียวกันสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเขาขับรถในซอยแล้วก็เจอเซฟเดิน <laughs> ก็เลยเปิดกระจกทักทายกัน ฮะก็ก็เหมือนเซฟจะทำเป็นเหมือนว่าฟิตเนสตัวเองด้วยนะครับ เซฟหมดสัญญากับช่องแล้วเหรือครับหมดแล้วครับ ชอบเรื่องยึดฟ้าหาพิกัดรักอ่ะ อ่านั้นก็ดีนะฮะ ภาพสวยมากเพราะว่าลูกของพี่ธงเป็นคนทำมันน่ะเป็นเรื่องแรกเลย อ่ะคุณไทยคุณไทยอ่ะคุณไทยเนี่ยไปเรียนเกี่ยวกับฟิล์มจากต่างประเทศแล้วก็กลับมากำกับยึดฟ้าหาพิกัดรักเป็นเรื่องแรกนะครับ เส้นทางบันเทิงกำลังจะมาสวัสดีจ้านิวหนวดขอชมว่าชงมุกได้น่ารักมากโอ้ขอบคุณมากเลยครับ พี่ ปะ ภาพัฒน์ใช่ครับขอบคุณครับ ถ้าพูดถึงละครยุคปัจจุบันชอบเพลงสัมปทานหัวใจ เพลงสัมปทานหัวใจ ร้องว่าไง สัมปทานหัวใจเพลงร้องว่าไงขอคิดก่อน เพลงผู้หญิงอะเพราะเหตุผลที่หายใจเลยสักอย่างปะ ใช่ไหม เพลงประกอบละครสัมปทานหัวใจเนื้อเพลงว่าไง เหตุผลที่ยังหายใจ เคยบ้านแรกมีโอกาสมารีรันไหมมีครับ ตอนนั้นติดซีภารกิจหลักมาก เร็วๆช่วยคิดหน่อยสิ เพลงประกอบละครสัมปทานหัวใจมาร้องว่าไง เพิ่งรู้ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ใช่ป่ะ อ๋ออันนั้นเพลงพี่เวีย อย่าอยู่กับฉันอย่ามารักกันทิ้งฉันไว้คนเดียวลำพัง และลืมทุกอย่าง เธอเข้ามาในชีวิตอันทะเลไฟอะอ่ะเห็นไหม อยู่ถูกเห็นไหมเพิ่งรู้ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เพลงอะไรอีกเร็วๆเร็วๆมาต่อเพลงเร็วมาต่อเพลงต่อเพลงเร็วมาต่อเพลง มาต่อเพลงเร็ว อืม เพลงอะไรกัน กุหลาบเป็นไฟอุ้ยสิวขึ้นอีกแล้ว ชอบพี่นิวโนดและการสะสมบทไม่มีตามไปบุกรายการมาสเตอร์เชฟขอบคุณมากๆเลยครับเอกบุญ คุณอีกบุญ ใช่ค่ะเหตุผลที่ยังหายใจนะครับคิดถึงพระเอกระดับแม่เหล็กพี่ออมพอหายไปเลยพี่ออมเป็นไงบ้างคะอุ้ยเพิ่งคุยกับพี่กีตาร์เมื่อวานเลยนะครับก็ฝากความห่วงใยฝากเยี่ยมพี่อ๋อมไปด้วยพี่กีตาร์ก็คุยกับพี่อ๋อมบ่อยๆครับแล้วก็เจอกับพี่อ๋อมบ่อยๆนะครับตอนนี้พี่อ๋อมโอเคขึ้นก็เป็น step การรักษา แบบที่ควรจะเป็นแล้วก็ โดยรวมก็คือสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสียงสะอื้นจากแม่ไอสะอื้นนะครับเสียงสะอื้นในใจแต่บ่มีไผได้ยินหรอ กับเสียงสะอื้นในใจแต่ไม่มีใครได้ยินจอยหรือปะคนทำเพลงเนี้ย คือคนเดียวกันนะ คนที่ทำเพลงเวอร์ชันปลุกลุกพี่อ๋อมอะกับคนทำเวอร์ชัน พี่นุ่น พี่นุ่นพี่วีคือคนเดียวกัน แต่ว่า ตอนเวอร์ชันแรกที่เขาทำอ่ะเขามารับ job เขาออกตัวไม่ได้ <laughs> แต่เวอร์ชันล่าสุดออกตัวได้ พี่เวียร้องเพลงประกอบละครเพราะมากโอ้มโอมโอม จะเก็บไว้เพื่อรอเธออุ้ยร้องไงอะจะเก็บไว้เพื่อรอเธอจะเก็บไว้เพื่อรอเธอช่องลงเข้มพิงหน้าตาสุนิมาพี่นิวคือโลโก้ช่องเจ็ดอุ้ย เธออย่าไปคิดอย่างนั้นเลย โลโก้ช่องเจ็ดคือพี่อ้ำพี่เวียเท่านั้น เป็นกำลังใจให้พี่ออมนะฮะชอบสุดๆไม่มีทุกเทปเลยตอนอยู่แก๊งสองห้าพูดไม่ทันเขาเลยชอบชอบเดี๋ยวว่าจะไม่ร้องเพลง ยึดฟ้าหาพิกัดรักพี่พิงพลอยเคยรับเชิญด้วยเป็นแฟนมิกใช่ครับ นั่นคือละครเรื่องแรกของพิงพลอยแล้วก็เดสมาเร่ครับเปิด <laughs> เดสมาเร่ แต่ชอบแม่ไอเวอร์ชันพี่นุ่นมากกว่าอาชานิวนิวนิวก็ถ้าถามส่วนนิวส่วนตัวนิวก็ชอบพี่นุ่นมากกว่า เธอเพลงมันเศร้ามากเลยอะ อยากให้ฟ้า รับฉันไปเบื้องบนนะ เพลงยึดฟ้าหาพิกัดรักคือเพลงอะไร ไหนคิดซิเร็วๆ เพลงละครยึดฟ้าหาพิกัดรักร้องว่าไง พระเอกลูกครึ่งมารวมตัวกันในแม่โขงลูกครึ่งยันผู้กำกับ อ่ะเลิศตอนนั้นพี่นุ่นกวาดรางวัลจากเรื่องนี้ใช่ค่ะ พระยูโรศึกพรุ่งนี้เหรอ สวัสดีครับ ไลบีเลน่า ฉันจะดูแลเธอด้วยชีวิต ฉันทั้งหมดที่มี คืออะไรอะ เพลงอะไร นึกไม่ออกอะเครียดละ <laughs> อุ๊ย พี่นิวร้องเพลงกลิ่นดอกไม้ให้ฟังหน่อย คือเพลงอะไรอะกลิ่นดอกไม้อะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคิดก่อน กลิ่นดอกไม้เหรอ หอลากฟังตึงใจเหรอ <laughs> เธอ ฉันเคยสมัครเดอะสตาร์นะเอาจริงๆนี่เคยสมัครเดอะสตาร์ เดอะสตาร์เจ็ด ปีที่ตุมตามได้ นี่สมัคร ไปรอ ตรงปั๊มเอสโซข้างตึกแกรมมี่ตั้งแต่ตีสี่ ได้ร้องสี่โมงเย็น เดินเข้าไปร้องเพลง คืนที่หนึ่งชินชินวุฒิ ให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นเต้นด้วยร้องด้วย ไม่ถึงสามสิบวิเลย เดินออก <laughs> เธอฉันแบบไต่ดาวปะ